สวัสดีครับ ผมชื่อนายภัทรฤทธิ์โพธมงชัย รหัสนิสิต หกสี่หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า คณะการแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศร สาขาแพทย์แผนไทยประยุกต์ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องกิจกรรมที่สอง การวางแผนการใช้เงินตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงครับ อันดับแรกนะครับ ค่าใช้จ่ายระยะยาวหรือค่าใช้จ่ายรายปีนะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายต่างๆ ดังนี้นะครับ หนึ่ง ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถ สอง ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้าน สาม ค่าใช้จ่ายเรื่องสาธารณูปโภค สี่ ค่าใช้จ่ายเรื่องอาหาร ห้า ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการซื้อของจำเป็น แล้วก็การเงินออมนะครับ หนึ่ง นะครับ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถ ก็จะมีค่าผ่อนรถ ค่าน้ำมัน ค่าประกันรถยนต์ ค่าใช้จ่ายเมื่อนำรถไปเข้าศูนย์บริการนะครับ จะมีรายละเอียดดังนี้นะครับ มูลค่าที่ต้องจ่ายคือ เจ็ดพัน อ่า ระยะเวลาต่อเดือนก็คือคูณ สิบสอง บวกกับ สามพัน ก็คือค่าน้ำมัน คูณ สิบสอง บวกกับ หมื่นสี่พัน บวกกับ หนึ่งหมื่น แล้วก็คูณ สอง หนึ่งหมื่น นี่คือ อ่า ค่าใช้จ่ายเมื่อนำรถเข้าไปศูนย์บริการนะครับ ซึ่งจะตกปีละ สอง ครั้ง ครั้งละประมาณ หนึ่งหมื่น รวมทั้งสิ้นเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท อันนี้คือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับรถที่ต้องจ่ายต่อปีนะครับ ต่อมานะครับ สอง คือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้าน ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านก็จะมีค่าผ่อนบ้าน บวกค่าส่วนกลาง มูลค่าก็คือผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท สิบสอง เดือน คูณ สิบสอง บวกค่าส่วนกลาง สามร้อย คูณ สิบสอง รวมทั้งสิ้นเป็นมูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันหกร้อย ที่ต้องจ่ายนะครับต่อปี สาม นะครับ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสาธารณูปโภค ก็มีค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ค่าอินเทอร์เน็ตนะครับ มูลค่านะครับ ค่าน้ำ หนึ่งพัน ต่อเดือน คูณ สิบสอง บวกกับค่าไฟ หนึ่งพัน ต่อเดือน คูณ สิบสอง บวกกับ ห้าร้อย ก็คือค่าอินเทอร์เน็ต คูณ สิบสอง เท่ากับ สามหมื่น รวมที่ต้องจ่ายนะครับ ค่าสาธารณูปโภคคือ สามหมื่น บาทต่อปีนะครับ สี่ นะครับ คือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอาหาร ค่าอาหารในแต่ละเดือนตกประมาณเดือนละประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท คูณกับ สิบสอง ก็จะรวมทั้งสิ้นต้องจ่ายค่าอาหารประมาณ ห้าหมื่น บาทต่อปีนะครับ และอย่างที่ห้านะครับ ค่าใช้จ่ายเมื่อซื้อของจำเป็นแล้วก็เงินออมครับ จะให้อยู่ที่ประมาณ อ่า ปีหนึ่งก็จะตกอยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นค่าใช้จ่ายรายเดือน ค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับ เมื่อกี้ อ่า เป็นค่าใช้จ่ายรายปี อันนี้จะให้มันอยู่ต่อเดือนก็จะประมาณ เจ็ดพัน บวก สามพัน บวก หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นสี่พัน เนี่ย เป็นค่าประกันรถยนต์ ซึ่งเป็นรายปี แต่ทีนี้มาหารให้เป็นต่อเดือนก็คือหาร สิบสอง บวกกับเมื่อนำรถไปเข้าศูนย์บริการก็คือ สอง ครั้ง เมื่อกี้ ครั้งละหมื่น คูณ สอง เป็น สองหมื่น เฉลี่ยให้อยู่ต่อเดือนก็คือหาร สิบสอง สองหมื่น หาร สิบสอง รวมทั้งสิ้นเป็นมูลค่าที่ต้องจ่ายทั้งหมดคือ หนึ่งห หมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบสี่ บาทนะครับ อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถ ต่อมานะครับ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านก็จะเป็นค่าผ่อนบ้านค่าส่วนกลางก็ตกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ต่อมานะครับ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสาธารณูปโภค ตกอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับ และอย่างที่สี่ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอาหารอยู่ที่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทต่อเดือนนะครับ และอย่างสุดท้ายข้อห้า ค่าใช้จ่ายกับซื้อของจำเป็นแล้วก็เงินออมอยู่ที่ประมาณ สองร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ต่อไปเป็นค่าใช้จ่ายรายวัน หนึ่ง ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถ ตกอยู่ที่ประมาณวันละ สี่ร้อยยี่สิบแปด บาทต่อวัน สอง ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้าน ตกอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบสี่ บาทต่อวัน และข้อสาม อ่า ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสาธารณูปโภค ตกอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสี่ บาทต่อวันนะครับ อย่างที่สี่ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอาหาร ตกอยู่ที่วันละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทต่อวัน อย่างที่ห้า อ่า เงินออม ตกอยู่ที่ประมาณ ห้า บาทต่อวันนะครับ จะเห็นได้ว่า หนึ่ง วันได้ค่าเงินเดือนประมาณ สามหมื่น บาท มาหารเฉลี่ย สามสิบ วัน ตกอยู่ที่ประมาณวันละ หนึ่งพัน บาท รวมทั้งสิ้นก็จะค่ารายรับกับรายจ่ายก็จะพอดีกันเลยนะครับ สอดคล้องกับหลักเศรษฐกิจพอเพียงตรงที่ว่า อ่า สามห่วงสองเงื่อนไข มีความพอประมาณ ใช้จ่ายได้ รายรับกับรายจ่ายมีความสอดคล้องกัน ความมีเหตุผล เหตุผลที่ต้องซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อรถเพื่อแบบใช้ในการเดินทางไปทำงาน ซื้อบ้านเพื่อเป็นที่อยู่อาศัย ซื้ออาหารเพื่อกินดำรงชีพ มีภูมิคุ้มกันก็คือ อ่า มีเงินออม แล้วก็ความรู้นะครับ ความรู้คือมีความรู้ในประกอบวิชาชีพ คุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริตในการประกอบวิชาชีพครับ นำไปสู่เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม อ่า ทำให้แบบว่าสมดุลพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง ทำให้ อ่า สังคมก้าวต่อไปได้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการประมาณค่าใช้จ่ายของผมคร่าวๆนะครับ อ่า ทั้งหมดนี้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับ เนื่องด้วยที่ว่าครอบครัวผมประกอบอาชีพที่สามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลได้ ดังนั้นทำให้ประหยัด อ่า ค่ารักษาพยาบาลได้ในระดับหนึ่งครับ ผมเรียนอยู่แพทย์แผนไทยประยุกต์ ผมมีความตั้งใจว่าอนาคตผมจะทำงานอยู่ในโรงพยาบาล ซึ่งจะสามารถ อ่า เบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลได้ ทำให้ไม่ต้องประมาณ อ่า หรือเก็บสำรองไว้สำหรับกรณีฉุกเฉินในการรักษาพยาบาลมากนักครับ แล้วก็ผมอาศัยอยู่กับครอบครัว ดังนั้นค่าใช้จ่ายเรื่องอาหาร เรื่องบ้าน เรื่องรถ อาจจะแบบว่ามีการช่วยครอบครัวหรือครอบครัวมา มาช่วยเหลือเกื้อกูล ทำให้สามารถว่าดำรงชีพไปด้วยครับ ก็ขอจบกับการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ